อยู่กันในเกม Minecraft กับผม Dark Fox นะใหม่ก็อยู่กันใน mod ของ Scape and Run Parasite กันอีกเช่นเคยนะ ก็ในคลิปนี้ผมก็ได้ทำการเสกเคียวที่ผมถืออยู่ฮะก็เป็นเคียวที่ไม่สามารถ craft ได้นะเคียวนี้ ก็มันมีชื่อว่าSentient Scythe นะฮะ ก็ damage 20 damage อะไม่โคตรแรงแล้วก็เป็น Sentient Great Bow นะฮะ ก็จัดว่าโหดมากฮะไอ้สองอันนี้นะ เป็นอาวุธแบบที่โคตร OP ที่ไม่สามารถ craft ได้แล้วก็ผมก็ได้ฟักเจ้า Creeper Minion เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ ก็จัดว่าน่ารักมากฮะ มีเลือดอยู่ที่ 20 นะฮะ แล้วก็ ในคลิปนี้คือผมจะ ผมมีชิ้นส่วนครบแล้วตอนนี้ฮะ แต่ว่าผมยังไม่ทำนะเกาะ แต่ว่าผมจะทำเป็นเกาะอันนี้ก่อนนะ เป็นเกาะไอ้สีฟ้า อันไหนวะเนี่ย อันนี้คือมันต้องใช้เนี้ย มันต้องใช้ Yellow Eye ด้วย ผมไม่มี Yellow Eye อ่ะ มันไม่ drop อ่ะนะฮะ ก็คือว่าของเมื่อกี้คือผมเสกมาแต่ผมลืมเสกไอ้ Yellow Eye นะ เพราะว่าผมลองไปฆ่าไอ้พวก ไอ้ Licker กับไอ้ Long Arm แล้วมันไม่ drop อะไรเลยนะฮะ มันเป็น bug หรือเปล่าก็ไม่ทราบได้นะ ผมว่า bug แน่นอนเลย ด้านนอกเหมือนจะมีตัวอะไรอยู่นะฮะ ปิด Infected Human 1 ตัวฮะ แล้วก็ไปทดสอบ damage ของเคียวอันนี้แล้วกันนะฮะ ไป เฮ้ยมี Enderman ด้วยว่ะด้านบนอะนะฮะ Enderman 1 ตัว อย่าเพิ่งติดเชื้อนะ โอเค เฮ้ย มีเป็นไอ้ The Host นี่ว่ากำลังยิงใส่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะยิงใส่ Enderman อยู่นี่ว่า โอเค เราหยุดเวลาแล้วก็ไปตีมันดีกว่าฮะ มาตีมันหนึ่งทีแล้วกัน เลือดลดหรือเปล่าเนี่ย เลือดลดเยอะ โอ้โห โคตรเยอะ โคตรแรงอ่ะ โอเคฮะ แล้วก็นี้ โอ้โหหนึ่งทีจะตายนะ Enderman ด้วย ตีไป แม่ง warp หายไปแล้ว เฮ้ย นั่นมัน Licker ดีกว่า เดี๋ยวก่อนนะ ผมติด fear ตอนนี้ แล้วก็มีไอ้พวก raptor ตรงนี้ด้วยฮะ สับไปเลยทีเดียวตายอ่ะ ตีไปโอ้โหแม่ง damage แรงอ่ะอย่างแรงเลยฮะเคียวอันนี้ โอเคตีตีตีเข้าไปติดไฟตายเรียบร้อยเนี่ยฮะมันไม่ drop ของอ่ะพวก Licker อ่ะผมว่า bug แน่ๆเลยนะฮะมัน drop แต่อันเนี้ย ผมก็เลยแบบเสกมาเลยแล้วกันนะเพราะว่ามันไม่ drop อ่ะ เหมือนจะมีตัวอะไรอีกหรือเปล่าแถวนี้ น่าจะไม่มีนะฮะ โอเคก็ตอนนี้คือ phase ที่5แล้วนะฮะ <laughs> มันคือ phase ที่5ไว้มาถึงแบบเกิดในพวกนี้นะ แม่งยังเถื่อนนะฮะ แล้วก็ phase ที่5นี่ผมไม่สามารถนอนได้นะฮะ โอเค ผมจะไปทำอะไรต่อวะเนี่ยลืมแล้วฮะตอนนี้ ผมจะทำอันนี้นี่ว่าจะทำเป็นไอ้อันนั้นฮะเป็นโต๊ะ enchant ไง แต่ว่าตรงนี้มีรูฮะไอ้พวก Licker นะทำไว้นะฮะแม่งพังเลย map ตรงเนี้ย แต่ว่าผมขอไปดูด้านหลังบ้านแล้วกันเหมือนจะมีอะไรอยู่ก็ไม่รู้ว่าหลังบ้าน ตรงเนี้ย มันมีบล็อกติดเชื้อ มันต้องมีพวกเบคอนอยู่หรือเปล่าเนี่ยแถวเนี้ย เอานี่ไงล่ะผมว่าแล้วไงผมก็ไม่ได้มาดูฮะ <laughs> ตีเฮ้ยเดี๋ยวก่อนหยุดเวลาก่อนผมเกลียดไอ้พวก raptor มันน่ารำคาญนะ จะต้องตีมันตีไปตีไป โอเคตายฮะโอ้โห raptor เกิดไปละ แต่ว่ามัน splash damage นะอันนี้ แล้วมันก็ตีไกลนะฮะแต่ว่ามันติดไอ้พวกหญ้าไง <laughs> มันมีตัวนี้ด้วยว่ะ villager นะโอเคเอามัน มันติดหญ้า ทุบไปเลยให้หญ้าเนี่ยเรียบร้อยเก็บเวลมา เหมือนจะมีอีกนะตรงนู้น The Host นี่ว่าต้องใช้ธนูยิงฮะ ก็คือไอ้ธนูนี้คือมันต้องยิงชาร์จไว้ก่อนมันถึงจะแรงนะฮะถ้าเกิดยิงไปเลยมันจะไม่แรงนะ damage จะเบามาก แต่ว่าถ้าเกิดชาร์จไว้มันจะ damage แบบโคตรของโคตรโหดนะฮะมา ไอ้ตัวนี้ไอ้ raptor จะไปไหนเนี่ย มันไม่ขึ้นมามันติดไอ้ตรงนี้นี่หว่า เราต้องเปลี่ยนชึบ เล็งชาร์จไว้ยิงมันไม่โดนว่ะ มามันเกาะตรงนี้ฮะ ยิงไปโดนไหมเนี่ย ไม่รู้ฮะ โอเคมาตรงนี้ เอาเฮ้ยเอามันหายไปไหนวะเนี่ย เอา what the fuck อะไรวะเนี่ยมันหายไปไหน เฮ้ยเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้ว่ะแล้วผมโดน damage อะไรเนี่ย หรือว่าผมอาจจะยืนอยู่ที่เขตของไอ้นี่ฮะติดเชื้อมันเลยแบบ <laughs> ลดเลือด อันนี้หรือเปล่าที่มันแบบหนีผมไปอ่ะนี่ไงตายแล้วก็ตรงนู้นเล็งดีๆ แต่ก็เฮ้ยเหนียวไกลออกไปนัดเดียวตายนะไม่โคตรแรงอ่ะ มันเป็นอาวุธในเวอร์ชั่นของ 1.9.1 ที่มันไม่สามารถ craft ได้ก็คืออันนี้แหละนะฮะกับไอ้เคียวที่ผมใช้อยู่นะฮะ แล้วก็โอ้โหตรงนู้น เล็งฮะ เล็งแบบ sniper rifle โดนหรือเปล่าโคตรแม่น เล็งอีกเล็งอีกเล็งอีก โดน เฮ้ยมันโดดมาแล้ว มันโคตรแรงอ่ะธนูวันนี้ถ้าเกิดยิงชาร์จไว้นานๆนะมันจะแรงมากมีของ drop ปะเนี่ย เหมือนจะมีเป็นไอ้นี่ฮะไอ้ infected เนื้อมันอะ โอเคเฮ้ยมีหมูอยู่ว่ะตรงนั้น มันต้องเล็งยิงนะสักหนึ่งทีแล้วกัน ตายเรียบร้อย <laughs> ไม่อย่างแรง โอเคครับผมก็พอสู้ได้แล้วตอนนี้แต่ว่าพวกบอสนี่แบบอาจจะสู้ยังไม่ไหวนะเพราะว่าเกาะคือผมยังไม่โหดไงเกาะ มีแค่แบบอาวุธที่โหดแต่ว่าเกาะคือยังไม่โหดนะแบบโดนตีสัก3ทีก็ตายแล้วมั้งเกาะอันนี้ มันต้อง craft เกาะใหม่อ่ะแล้วก็ต้อง enchant ด้วยนะ ผมแบบตกใจเสียง creeper มากเลย นะ <laughs> ฮะโอเคมา ผมขาดแคลนไอ้เนี่ยขาดแคลนหนังสือก็ต้องมาอีกหมู่บ้านหนึ่งฮะ ผมลืมไปว่าผมได้มา loot ยังไว้หมู่บ้านอันเนี้ยไอ้นั่นน่ะไอ้สมุดอะผมก็ลืมฮะ มันน่าอยู่หลังนี้ปะไม่ใช่วะผมว่าหลังนี้หรือเปล่า ไม่รู้นะ หลังนี้ก็ไม่มีประตูนะฮะ โอเคเอาเดินติดเอ้า เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> เดินติดนะ ห้องที่มันมีสมุดอยู่ไหนวะเนี่ย ตรงนี้น่าจะไม่ใช่ <laughs> อันนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันนะลืมละ แล้วตรงนู้นน่ะ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ว่ะ มันอยู่ตรงไหนวะ หรือว่าผมมา loot แล้วหรือเปล่าผมมา loot แล้วนะฮะเนี่ยมันอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย โอเคฮะก็โดดเข้าไปโดดไป เอาโดด <laughs> โดดดิ โอเคครับผม loot ไปแล้ว <laughs> โอเคนะก็ไป loot ไอ้หมู่บ้านที่มันอยู่ใกล้บ้านผมดีกว่านะฮะโอเคเราจะ warp กลับไปแล้วกัน โดยใช้อันนี้กลับบ้าน โอเคไปฮะ ไปอีกบ้านหนึ่งหมู่บ้านหนึ่ง ตรงนู้นเลย เราจะมาทางนี้แล้วกันผมแบบเอารั้วนี้มาล้อมไว้ฮะล้อมไว้แค่หน่อยเดียวเพราะว่า ขาดแคลนพวกไม้แล้วก็ไม่กล้าไปตัดด้วยฮะพวกอันนี้มันเกิดเยอะ มา loot พวกหนังสือเราอยากได้หนังสือฮะ ลงมาแล้วชึบมา ตรงนี้อ่ะ นี่ไงหนังสือนี่ไงเต็มเลย เอ้ยมันโดดแล้วติดตรงนี้โอเคฮะได้เวลา loot เหมือนมีเสียงพวกติดเชื้อแถวนี้เลยว่ะ ต้องรีบขุดมาแล้วต้องรีบตัดมาแล้ว โอเคเอามา มันต้องใช้ขวานมันถึงจะไวนะขวานอยู่นี่โอเคมา โอเคเอามาเลยเอามาเลยเอามาเลยเรามาปล้นหมู่บ้านต้องการหนังสือไปทำอันนี้ฮะไปทำที่ enchant เนี่ย มันเสียงตัวอะไรอยู่ไหนวะเดี๋ยวกันนะหาแป๊บนึงในนี้เหรอ ในนี้ก็ไม่มีนะ มันอยู่ไหนอะเพื่อน พวกนาย หวัดดีโอ้โหด้านหลังนี่ว่ะถึงว่าทำไมมัน มาเลยเข้ามาเข้ามาเข้ามาเลยเรียบร้อยตายเฮ้ยมัน drop หัว เฮ้ยอย่าเข้ามาฮะตายไปเลยฮะ damage เขียวนี่โคตรแรง ผมว่าเขียวนี่คือแรงกว่าไอ้ Living Sight ที่ craft ได้อีกนะ โอเค warp กลับบ้านแล้วกัน มาได้เวลา craft ของนะ craft ของกันดีกว่า โต๊ะ craft อยู่นี่ โอเคเอามาฮะ ได้มาประมาณสัก3ป่ะเนี่ย2นี่หว่า ได้มา2อันเองอะหนังสืออะ มันเดินโดดไปโดดมา วางไว้นี้ปุ๊บปุ๊บโอเคฮะแล้วอันนี้มาได้ไงวะเนี่ยไอ้ต้นไม้นี้ ไปเก็บก่อน ผมมีไอ้ black hole ไงคือไอ้ black hole นี่มันจะดูดพวก item มาหาเราฮะ ถึงแม้มันจะอยู่ไกลแค่ไหนก็ตามมันจะดูดมาหาเราอัตโนมัตินะฮะ ขาดไม้ปะเนี่ย มันขาดไม้ <laughs> มันขาดของโคตรเยอะเลยว่ะผมก็ไม่ได้เตรียมมาไว้อะ โอเคไปตัดไม้แถวบ้านดีกว่าตรงนี้มีไม้เยอะนะฮะ โอเคมาตรงนี้แหละ เดี๋ยวก่อนนะเหมือนเสียงฟ้าผ่าอะไร <laughs> เฮ้ยเสียงฟ้าผ่าอะไรวะเนี่ย ผมว่ามันต้องมีสักหนึ่งตัวเป็นอะแดปนะฮะโอเคเดี๋ยวขอตัดไม้ก่อนแล้วกันตัดมาเอาหมดเลยฮะตรงนี้ไปกลับบ้าน วิ่งกลับบ้านนะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วแม่งมันจะมืดแล้วนี่หว่าเนี่ยเฮ้ยเอาฟ้าผ่าตรงนี้เลยเมื่อกี้นี้ ผมว่ามีตัวเกิดปะเนี่ย เปล่าวะมันอยู่ตรงเนี้ยใช่ปะ ไม่มีว่ะ หรือว่ามันอยู่ใต้ดินผมนะฮะมันเป็นถ้ำอ่ะไอ้ใต้ดินเนี่ย ข้างใต้อ่ะผมว่าอยู่ในใต้ดินแน่ๆเลยไอ้พวกนั้นนะไอ้พวกอะแดปอะนะฮะโอเค มา โอเคแล้วก็วางไว้ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้แล้วก็ตรงนี้อีกปั๊บก็ให้เอาหมดแล้ว โหมันไม่พออ่ะ อันนี้มันอะไรก่อนนะมันต้องเอาขวานธรรมดาดีกว่า ได้เวลเท่าไหร่15เองเหรอ โหมันไม่ดีเลยว่ะ มันต้อง30ดิฮะมันต้องแบบมีของให้ครบอ่ะหนังสืออ่ะ โอเคนะผมก็มา craft ชุดเกราะแล้วกันแม่งของมันไม่พอไง เดี๋ยวก่อนนะมันต้อง craft เป็นอันนี้ก่อนนะฮะ ต้องใช้ไอ้นี่โอเคมา ผมเตรียมมาแล้วนี่ไง แล้วก็ diamond เอามาให้หมดเลยฮะ อันนี้โอเคชึบ เอามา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 เลยเอามาเลย เอามาแบบให้หมดเรียบร้อยฮะหมดแล้ว diamond ผมได้มา31ชิ้นนะอันนี้ น่าจะ craft ได้ครบชุดอยู่แหละมา อันนี้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยว <laughs> ของมันหายไง อันนี้ gunpowder เก็บไปแล้วก็นี่ก็เก็บไปโอเคมาฮะมืดแล้วมืดแล้วในเกมนะตอนนี้ เดี๋ยวต้อง ชุดอยู่นี่ เอามาเลย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอเคฮะมา ปลดล็อก achievement ด้วยตอนนี้แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่ง กดบวกมาเลย เอามา มันน่าจะโหดกว่าเดิมนะชุดอันนี้ แล้วก็อันนี้กางเกง เอามา ขาดแต่รองเท้า1อัน ก็เอามาเลยฮะ เรียบร้อยครบเซตแล้วแล้วก็ต้องไปทำการตีบวก enchant ก่อนละกันต้องการเป็น protect อะมีปะเนี่ย มีเป็นไฟอันนี้มันเป็นของดาบนะไม่ใช่อันนี้ unbreaking กับไฟอันนี้นะก็เอาเป็น unbreaking แล้วกัน3เลยฮะ ได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็ผมจะทำ unbreaking ใส่ชุดเกราะอันนี้แล้วกันใส่ตัวมันอะใส่ชุดเกราะของตัวโอเคฮะมา แล้วก็ต้องใส่ไปเลยแล้วกันใส่ไป เดี๋ยวก่อนนะอันนี้มาใส่ไปฮะ ปึ๊บ มันก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรมันต้องใส่ครบเซตปะเนี่ยผมว่าใส่ครบเซตแน่นอนเลยนะประมาณนี้โอเคนั้นก็อันนี้กลับก่อนละกัน <laughs> ต้องทำให้ครบเซตอะ ต้อง enchant ให้ครบด้วยอะ ไงดีวะเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่มียังมีไม่ครบอะ อันนี้มันคืออะไรเนี่ยเอ้ยนี่มัน protection นี่ว่ะเอ้า นั่นก็เอาอันนี้เลยแล้วกันผมลืมไปว่าผมเสกมานี่หว่าไอ้ protection อันนี้ <laughs> ผมเสกมาให้พวกหนังสือ อันนี้เก็บไปก่อนโอ้โหมึงดินเยอะมาก ดินไม่อย่างเยอะ โอเคฮะเอาอันนี้มาหนังสือ protection level 4ป่ะไม่รู้เหมือนกันนะผมว่า4 มาครบเซตนะฮะได้เป็น speed 2ด้วยโอ้โหมันโคตรไวอ่ะบอกเลยฮะอันนี้ วิ่งได้แบบไวอ่ะจุกแบบไวมากแล้วก็เท่นะชุดอันนี้เป็นสีฟ้านะฮะ มันแบบชุดโคตรเท่เลยฮะเข้ากับแบบสเกลนี้มากเลยนะฮะโอเคเนี่ยฮะมันนอนไม่ได้นะเนี้ย นี่ไง มันนอนไม่ได้ phase ที่5โอเคเราจะไปทำการผจญภัยตีกับพวก ปรสิตกันดีกว่านะมันมีตัวเกิดปะเนี่ยตัวแบบโหดๆเกิดปะเนี่ย ด้านหน้ามีซอมบี้หนึ่งตัวแล้วก็มีเป็น raptor กำลังตีซอมบี้อยู่ว่าตอนนี้นั่นก็เราก็จะมาแจมแล้วกันตีไปซอมบี้ตายหนึ่งตัวแล้วก็ raptor ตามไปด้วย มีอีกไหม เราต้องการฟาร์มพวกหนังติดเชื้อเยอะๆนะ ด้านบนเนี่ยเหมือนจะมีตัวเกิดปะเนี่ยนี่เกี่ยวเฮ้ยมัน long arm นี่หว่าแต่มันก็เป็นแค่ primitive กากๆนะฮะ เราสู้ได้อยู่มั้งนะชุดอันนี้ น่าจะอึดอยู่หรือเปล่าตีไปแต่ว่าเคียวนี้แบบโหดมาก นี่ไงเรียบร้อยตายตัวแตก ไม่ drop ของอีกเช่นเคยนะมันเป็น bug แน่นอนเลยผมว่านะ bug ยังไงก็ bug นะ ไอตัวนี้เห็นเลือดนะยิงไปเลย ทีเดียวตายเรียบร้อยตัวแตก drop ปะไม่ drop ของอันนี้ฮะ โอเคเก็บเวล แล้วก็ตรงนู้นน่ะ มีเป็น creeper 2ตัว เล็งแล้วก็ยิงไปเลย โอเคเล็งแล้วก็ยิงเล็งนานๆก่อนแล้วก็ยิงชาร์จไว้นะโอเค เก็บของมา เหมือนจะยังไม่มีตัวอะไรมาเกิดนะเพราะว่าผมเพิ่งแบบเปิดปิดมอนใหม่เพราะว่ามัน lag มากเลยฮะ ก่อนแบบที่ผมมาอัดแต่ผมจะปิดก่อนแล้วก็ค่อยมาเปิดตอนที่ผมจะอัดคลิปนะฮะ แล้วก็ตรงนี้อ่ะ มีแต่ปลาหมึกแล้วก็ไอ้ residue ตรงนี้เต็มเลย ผมแบบขี้เกียจมาแบบขุดทิ้งแล้วอ่ะ แล้วก็ตรงนั้นเล็งยิงตายเรียบร้อย โอ้โหมันแตกตัวฮะ โอ้มันแรปไอ้แรปอะไรวะ <laughs> บัคลิน ผมชอบแบบเรียกแบบสับกันนะเฮ้ยนี่มันไอ้นี่ว่าไอ้ bloater หรือเปล่านะ primitive bloater ผมได้อ่านชื่อผิดหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะถ้าเกิดอ่านชื่อผิดก็ขอโทษกันด้วยกันแต่ว่าตอนนี้คือโดนลุมแล้ว มาแมงมุมมาตีไปตีไปตีไป มันตีไม่ค่อยโดนเลยวะเดี๋ยวก่อนนะมันตีโดนไอ้เนี่ยมันโดนไอ้ หญ้า โอ้ what the fuck ให้ตายเถอะ ก็คือว่าไอ้ primitive bloater มันจะสามารถ buff เพื่อนได้นะมันจะฟื้นฟูเพื่อนได้นั่นเองฟื้นฟูเลือดอะ มา เข้ามาเลยตีไปหนึ่งทีแล้วกัน แล้วก็อีกหนึ่งทีตีไม่โดนตีไปตายเรียบร้อย2ทีตายนะ ตัวแตก drop ของปะไม่ drop ของอีกเช่นเคยโคตรขี้งกเลยอะพวกนายนะ แม่งงกมาก ให้ตายเถอะอุตส่าห์แบบ บุกมาตีเลยนะ นั่นก็ไปหาอีกแล้วกันด้านหน้ามีเป็นไอ้ตัวโอ้โห <laughs> มันเดินแบบไงไม่รู้มันวิ่งมาเลยฮะโอ้โหแม่งโคตรหลอนนะไอ้ตัวเนี้ย นี่ไงเอ้ยไม่โดน มันมุบโผล่มุบโผล่มุบโผล่อะนี่ไงเรียบร้อยตาย drop แต่เวล แล้วก็ creeper กับ skeleton แต่ผมก็ไม่เจอ mutant skeleton เลยวะ แล้วก็ต้องรอให้มันเกิดมาเองอะ ตายไปเลย โอเคเก็บเก็บเก็บแล้วก็เฮ้ยแมงมุมมาละเล็งดีๆยิงไปเลยเรียบร้อยตาย มา เราแบบเราสู้ได้หมดอะตอนนี้เรามีแบบ ของเทพนะ มีเป็นอาวุธเทพๆอยู่ในมือ2อัน มีตัวเกิดไหมเนี่ยผมวิ่งโคตรไวอะ <laughs> วิ่งไวมากอะ สุดยอดไปเลยฮะวิ่งหนีแบบวิ่งจุกได้ดีมากอะ ผมว่าน่าจะไวกว่าไอ้พวก Primitive อีกนะ หรือว่าไวกว่าไอ้พวก Adapted Long Arm หรือเปล่านะ แต่ว่าไอ้นั่นคือแบบมันไวจริงไงมันวิ่งไวมากนะฮะไอ้ Adapted Long Arm อะวิ่งโคตรไว แล้วก็ยิงไปเลย มาแล้วทางนี้อะ ทางนี้ก็เหมือนจะมีอยู่นะตรงนั้นยังไง เฮ้ยมีเป็น Enderman นี่หว่า ชิบกายแล้วชิบกายแล้วมันต้องตามมาแม่ง panic นะตอนนี้อ๋อมันเป็น Long Arm กับแต่ว่าต้องเคลียร์ก่อนอะ เมื่อกี้มันเห็น Enderman นะ ยิงไปตรงนู้นอะ เล็งยิงเฮ้ยยิงก่อน เย้ย เดี๋ยวก่อนนะถอยถอยแป๊บนึง เย้ยเย้ยเย้ยมันวิ่งก็ไวอยู่นะ วิ่งทันป่ะเดี๋ยวก่อนนะวิ่งไปฮะ มาหันไปดู เฮ้ยเราวิ่งไวกว่าเออนี่ไง มาเข้ามาตีไปมันแบบ damage กากนะไอ้ตัวนี้ โอเคมาเลย Long Arm Primitive Long Arm แล้วก็มีหมีโอ้โหหมีนี่แบบตีแรงกว่าอีก <laughs> โอเคตายเรียบร้อย ไม่ drop ด้วยโคตรขี้งกอะเนี่ยมันไม่ drop ของอะมัน bug แน่ <laughs> นะฮะ ผมแบบเลยเสกมาแม่งเลยพวกของพวก item นะฮะ โหแม่งหมีมันวิ่งไวจังวะ โอ้ my god เพื่อน โอ้โหดูดิวิ่ง <laughs> วิ่งไวอะ โอ้โอ้ ตี ถอยแล้วก็ตีมันวิ่งไวจังวะ โอเคตัวแตก เป็นบัคลินนะฮะตรงนี้ทุบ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 ไปทุบไปทุบไป เรียบร้อยโอ้โหแม่งหมีวิ่งไวกว่าไอ้พวก Long Arm อีกว่า <laughs> แม่งวิ่งตามผมแบบไล่เลี่ยกันเลยอ่ะ โหแม่งสุดจริงว่ะแล้วก็ตรงนี้อุ้ยไอ้นี่มันไอ้นี่ว่ะอาเล็กนิวด้านะฮะ มันสามารถดึงยายแล้วก็ดูดเราไปด้วยฮะ มาเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเล็งก่อน ยิงเจ็บหนักมากตอนนี้เล็งแล้วก็ ยิงมันตีแรงมากฮะไอ้ตัวนี้ ระวังด้วย โอเคแตก ทุบทิ้งทุบทิ้งทุบทิ้งไปเลยมีพิษด้วยฮะ โอเคป่ะเฮ้ยเช้าแล้วเช้าแล้วตอนนี้เช้าแล้วนะฮะ โอเครู้สึกแบบเริ่มจะปลอดภัยแล้วตอนเช้าเนี่ย แล้วทางนู้นนะเหมือนจะมีอีก Enderman อ่ะมันมีอยู่ฮะตรงเนี้ย อ๋อมันเป็นเอ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วผมเจอมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วผมว่าแล้วไงเฮ้ยฟ้าผ่า โอ้ยมันตามมันตามมันตามว่ะมันเอาว่ะเฮ้ย มา Black Hole เรามีน้อง Black Hole อยู่ ใครกลัวนะใครกลัวโอเคมันมาป่ะน่ะมีแต่ไอ้ raptor นี่มาว่ะ มันต้องจัดสักหน่อยหนึ่งแล้วทีเดียวตายนะฮะโอเคมาเราสู้ได้อ่ะมาเลย เดี๋ยวก่อนนะ creeper ด้านหน้า ตีไปก่อนเลยแล้วกัน <laughs> บังเงกครับบังเงก ฮึบ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เออนี่ไงนี่ไงนี่ไง มันขึ้นไปได้ไงวะน่ะไอตัวเนี้ย ยิงไปเลย แล้วก็ Enderman เฮ้ยฟ้าผ่าอีกอะ ฟ้าผ่ารัวจังเลยอะ สับไปสับไปตายฮะ แล้วก็ตรงนี้ ตามล่าหา Enderman ติดเชื้อนะมีแต่พวกวัวว่ะต้องเคลียร์ก่อน ผมจะไม่ให้ไอ Enderman มัน warp ไอพวกนี้มาหาผมฮะมันต้องเคลียร์ให้หมดอะเพราะงั้นมันจะไม่มีตัว warp มาไง มันจะแบบไม่มาหาเรานะ Enderman ติดเชื้อ เท่าที่ผมแบบเล่นมานะมันจะแบบถ้าเกิดมันไม่มีผู้ติดเชื้อมันจะไม่ warp มาหาเรานะฮะโอเคตีไปเลย ก็เก็บไว้เก็บเวล แล้วก็ตรงนี้ Enderman อุ้ยติดไอ้นี่ฮะโดน damage ก่อนกินก่อนกินก่อนกินก่อน มันมีไอ้ raptor อยู่ตรงนี้ เธอไม่ใช่นี่หว่าไอ้นี่มันเป็นไอ้นี่ ไอ้เบคอนแล้วก็มี raptor กำลังเกิดมานะโอเคสับไปสับไปนี่ไงเกิดไปละ แม่งเบคอนมันเกิดตรงนี้นี่หว่ามันมีไอ้บล็อกติดเชื้อตรงนี้อยู่ไงมันเลยเกิดตีตีชาร์จแต่ก่อนชาร์จตี ชาร์จแล้วก็ตีตายเรียบร้อย มันต้องแบบตบแปะชาร์จนะฮะเฮ้ยเฮ้ย ชิบหายแล้วไงไอ้นี่มัน sentry ป้อมปืนของปรสิตนี่หว่าดูฮะ ดู detail มันโคตรเท่เลยแล้วก็ต้องสับทิ้งแล้วตีไป โอ้โหแม่งเพิ่งเจอครั้งแรกเลยนะเนี่ย sentry นะ ว้าวล่วง เฮ้ยเฮ้ยล่วงล่วงล่วงหลุมเย้ยติดหลุมแล้ว ขึ้นไป มาตีไปเอาตีไม่โดนโอเคเรียบร้อยตายฮะมันจะปล่อยพิษไงเหมือนแบบพิษของ Yellow Eye นั่นแหละ แรงพอกันทำลายชุดเกราะนะ มันเกิดอีกแล้วอะเฮ้ยเยอะว่ะตรงนี้ หลบแป๊บนึงแม่ง panic ด้วยติด fear ด้วยไอ้ตัวนี้ ยิงไม่โดนเลยนะแม่งลนตอนนี้แบบลนมาก เดี๋ยวแป๊บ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 ดิยิงไปเลยนะฮะแล้วก็หลบ หลบแล้วก็มายิงยิงไปตายแล้วก็ไอ้นี่ก็ตามไปไอ้พิษนะฮะโอเคเก็บเก็บเก็บไม่ drop ของด้วยมันเกิดอีกแล้ว What the fuck อะไรวะเนี่ยมันเกิดบ่อยยังเลย เฮ้ยมันเกิด2ตัวนี่หว่าชิบหายแล้วไง โอ้ไม่มีบล็อกติดเชื้อผมก็ทำร้ายไม่ทันหรอกนะมันติดไปเยอะแล้วอ่ะมันเกินครึ่งแล้วตรงนั้นอ่ะนี่ก็ตามไปเลยนี่ตีไปเลยแล้วกันเฮ้ยอย่าตามมา drop ของฮะ พี่แต่พวก raptor เนี่ยที่ drop ของแล้วก็ไอ้พวกสัตว์ที่ติดเชื้อนะโอเคตีไป แล้วก็มาตีเอ้ยไม่ถึงมือสั้นเกินโอเคตี โหแม่งชุดเกราะผมจะพังไหมเนี่ยผมว่า น่าจะไม่เหลือนะตอนนี้โอเคตีไป อันนี้ก็อย่าเกินมาดิไอ้ เบคอน เฮ้ย หยุดเวลาเลยแล้วกันเอาตายพอดีฮะติดไฟตายอันนี้ก็แม่งโคตรรำคาญ raptor เลยว่ะ เออตายไปเลยเอ้ยมันยังมีอีกเหรอด้านหลังตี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 ไปก่อนตีไม่โดนตีโดนไอ้พวกหญ้า โอเคฮะ เกิดอีกปะเนี่ยเฮ้ยมันเกิดอีกแล้วเกิดแบบต่อหน้าต่อตาเลย อย่ามาเกิดตรงนี้โอเคตายฮะ ผมว่านะผมไปจากตรงนี้ดีกว่าแม่งไม่ได้ละไปดีกว่า ไม่อยู่แล้วโว้ยตรงนี้ ไปแล้วติด fear โอเคฮะ เหมือนมี Enderman ตรงนี้ไงไอตัวเดิมปะเนี่ยไอตัวเนี้ยเฮ้ยมัน warp มาแล้วฮะมัน warp สัตว์ติดเชื้อมาด้วยกับไอพวกหมีตัวนี้หมีนี่แบบอันตรายมาต้องเคลียร์มันก่อน damage มันแรงจัดอะ ตีไปตีไปเฮ้ยโอ้โหมันกัดไกลจังเลย โอเคตายฮะติดไฟตายแล้วก็หมานี่ตายไปเลย มา Enderman อยู่ไหนวะ เราอยากไฟโอ้โหนี่ไงมันติดไฟ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ทันว่ะไม่ทันมัน warp หนีไปก่อน จะต้องเคลียร์ไอ้พวกนี้มันจะทำให้เครื่องผม lag นะฮะ โอเคมาหยุดเวลาไว้แล้วก็ไปตีมันแบบชิวๆนะตี ผมแม่งตอบไปนี่อีกบักลินอีก เล็งเลยกันมันอยู่สูงเกินไปยิงเลยเฮ้ย โอ้ไอ้ host นี่หว่าไอ้ the host ให้ตายเถอะมาตี อย่ามุดดินอย่ามุดดินโอ้โหมัน spawn ในพวกนี้อย่างเงี้ยตีหยุดเวลา ยิงแม่งเลยกันยิงแบบทะลุดินไปเลยโอเคฮะตายหรือเปล่า เรียบร้อยแตกหมดตรงนี้ แล้วไอ้ Enderman นายอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้นี่ก็ต้องยิงทิ้งอะไอ้บัคลินไม่ได้เลยอันตรายเป็นอย่างมาก เล็งไปแล้วก็ยิงเฮ้ยโอ้โหแม่งเบคอนเกิดเลยว่ะ ยิงไปเลย ก็เล็งนานๆแล้วก็ยิงฮะแบบว่ายิงชาร์จไว้ ชาร์จเอาตายก่อนละแล้วก็ไอ้นี่ไอ้ไข่มันนะ ยิงไป เล็งแล้วก็ ยิงเรียบร้อยเคลียร์เก็บเวลด้วยโอ้โหเวลตกแบบเยอะ ฟาร์มเวลฟาร์มเวลไงคลิปนี้มาฟาร์มเวลอีกแล้ว โอเคฮะไป เรากลับบ้านดีกว่าตอนนี้ โอ้โหแม่งนี่ไงชุดแม่งจะพังแล้ว ให้ตายเถอะนะก็ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้ก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันผมก็ชอบก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย